สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นี่ไปเก็บบลูเบอรี่ป่ามานะคะ ไปเก็บบลูเบอรี่ป่ามานะคะ ก็ได้บลูเบอรี่มานะคะ ก็ประมาณหนึ่ง ก็เหนื่อยดึงอยู่นะ <laughs> วันนี้นะคะก็ได้บลูเบอรี่มาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำนะคะ ถนอมอาหาร หลายคนนะคะก็สามารถเอาบลูเบอรี่นี้นะ เอาไปทำเป็นน้ำบลูเบอรี่ก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ทานสดนะคะ ทานสดก็ได้นะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะไปเก็บอีกพรุ่งนี้นิดหน่อยนะคะ จะเก็บไว้ อันนี้ก็จะเก็บไว้ทานสด Hej. Nu jeg skal lage blåbærsyltetøj. เราก็ต้องมีนะคะอันนี้ก็จะทำ blåbærsyltetøj นะคะ ก็หรือว่าแยมบลูเบอรี่นะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ เราก็จะทำวิธีการถนอมอาหาร หรือใครจะเก็บเป็นสดไว้ทานแล้วก็อัดฟรีซก็ได้นะคะ นี่ก็จะไปเก็บอีกส่วนหนึ่งนี่จะอัดฟรีซแล้วก็ตัวนี้นี่ก็จะทำเป็นแยมนะคะ เอาไว้ทานตอนเช้า frukost with bröd นะคะ อันนี้นี่ก็จะชอบกินแยมนะคะ แล้วก็อร่อย อันนี้ไปเก็บมาจากป่านะคะแต่ว่าเราก็จะทำแยมบลูเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ syltetøj นั่นเอง เหนื่อยอยู่นะคะ วันนี้ไปเก็บมาก็เหนื่อยนึงอยู่นะคะ เหนื่อยจากการล้าง <laughs> ปวดหลังนิดหน่อย แต่ว่ารู้สึกดีและภาคภูมิใจมากมีความสุขมากนะคะ ที่จะได้ทำอะไรสนุกสนุกแล้วก็อร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ นี่ก็จะทำแยมไว้ทานเล็กๆน้อยๆตรงนั้นก็จะอัดฟรีซนะคะแล้วก็เอาไว้ทานสดๆนี่ก็สักนิดหน่อย เต็มหม้อก็เพียงพอนะคะ ช่วงนี้บลูเบอรี่กำลังออกนะ ไปเก็บไว้นะคะ ไปเก็บไว้ทานเอามาถนอมอาหารกันนะคะ ก็ประมาณนี้ เต็มหม้อเลยนะคะ นี่ก็จะเอาไว้ใส่ไว้ทานพรุ่งนี้ทานใส่กระปุกโอ้ยก็เต็มแล้วนี่ก็เพียงพอ นี่ก็อันนี้เก็บไปทานก็ราวๆ1 กิโลนะคะ วันนี้ก็จะทำ1 กิโลแล้วเราก็ซื้อตัวนี้มานะคะ ไปซื้อผงทำ syltetøj มา แล้วก็เปิดไฟ ง่ายๆเหมือนเดิม เปิดไฟต้มเขาเลยนะคะ นี่ใช้ไฟเบอร์8นี่ใช้ไฟเบอร์8นะคะ สวยงาม รอให้เขาคลุกนิดหน่อย ไปเก็บมาก็ทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะคะ เท่านั้นเอง ราวๆ1 โลกว่า อันนี้เขาก็กำลังคลุกอยู่นะคะ <laughs> มันเยอะนะหนูแม่มแล้วก็บลูเบอรี่เขากำลังออกเยอะแล้วเราก็เสียดายอีกอย่างเราก็เป็นคนชอบกินบลูเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ก็ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในเรื่องเลือดลมในเรื่องผิวพรรณในเรื่องความงามในเรื่องสุขภาพบลูเบอรี่เนี่ยหลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าให้ประโยชน์เยอะแยะมากมาย แล้วช่วงนี้เป็นหน้าบลูเบอรี่นะคะ นี้ก็เลยไปเก็บบลูเบอรี่นะคะไว้แล้วก็ทำแยมส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี้ก็จะเก็บเอาไว้ทานแล้วก็อัดฟรีซไว้พรุ่งนี้นี่ก็ค่อยๆเก็บอะค่ะเก็บวันละเล็กละน้อยนะคะแล้วก็อัดฟรีซไว้ทานข้ามปีได้เลยนะคะเท่านี้เราก็มีบลูเบอรี่อร่อยๆดีๆไว้ทานแล้วเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรม งานอดิเรกเพลิดเพลินไปนะคะ และอีกอย่างมันก็เยอะมันก็เต็มป่าด้วยถูกต้องไหมคะ มันก็เต็มป่าแล้วเราก็บลูเบอรี่ก็มีประโยชน์อีกอย่างก็ถ้าซื้อถังนี้ก็หลายตังค์อยู่นะถ้าเราซื้อเขาแต่ว่าโอเคแหละเราไปเก็บมันก็เหนื่อยนะคะแต่ว่ามันก็ได้ความสุขเนาะแล้วก็มีกิจกรรมได้ออกกำลังกายได้อะไรไปนะคะน้องแหม่มลองทำดูทำเองอร่อยกว่าซื้อนะ เหมือนที่พี่นี่ทำไอ้ตัวนั้นไปอะค่ะ บอกเลยว่าบลูเบอรี่นะคะเราทำเองอร่อยกว่าซื้อผลไม้อาหารเนี่ยแยมต่างๆอย่างวันคราวที่แล้วนี้ได้ทำ ริปส์ซึ่งทำเองมันจะได้รสชาติพอดีกับที่เราชอบนะคะไม่เปรี้ยวไม่หวานจนเกินไปมันอยู่ได้รสชาติที่เราอ่ะตรงนี้ มาแล้วเอาใกล้ๆกำลังเดือดแล้ว เห็นไหมคะว่า เราไม่ต้องคนนะคะ เวลาทำเราไม่ต้องคน นะคะรอให้เขาเนี่ย นี่เองเห็นไหมคะแล้วเขาก็จะคลุกนะคะเขาก็จะต้มออกมาของเขาเอง เพราะวันนี้อยากจะได้เนื้อโอ้ดูน้ำสี ใครที่ชอบทำเป็นน้ำบลูเบอรี่ไว้ทานเป็นซัฟนะคะก็ทำซัฟได้นะคะ ใครมีหม้อต้มซัฟมาอย่างดีเลยนะคะ สามารถทำซัฟไว้ได้เลย นี่ก็จะทำแยมนะคะวันนี้ แล้วต่อไปก็จะเก็บแล้วก็ทำอัดฟรีซไว้ไม่ต้องซื้อแล้ว <laughs> ป่าบลูเบอรี่เยอะแยะมากเลยประเทศนอร์เวย์เราโชคดีมากนะคะ เรามีป่าที่อุดมสมบูรณ์ ไก่แล้ว นี่จะไม่ชอบให้มันเละมากจนเกินไปนะคะ พอนี่เห็นว่ามันได้ที่นี่ก็จะเอา เราให้เขาเปื่อยอีกหน่อย นี่เขาก็จะต้มออกมาเขาก็จะน้ำมันจะออกมาหมดเลย นี่ก็คือเป็นน้ำบลูเบอรี่ สังเกตวันนี้ไม่ได้ใส่น้ำนะคะ นี่ไม่ได้ใส่น้ำเลย เตรียมน้ำตาลก่อน โอ้ ไม้พายเปลี่ยนสี <laughs> ไม้พายนิชาพาเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะ สีสุดยอดสวยจัง ตัวนี้ดีมากนะคะ ได้ในเรื่องของเลือดลมนะคะ ทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนสะดวกขึ้นต้านอนุมูลอิสระนะคะ ดูแลผิวของเราได้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ บำรุงผิวผมเล็บฟันหนังได้หมดเลย โอ้ มันจะบูม เริ่มเดือด เริ่มได้ เริ่มได้ ฟองขึ้น เริ่มมาแล้ว เต็ม นี่ขนาดไม่ได้ใส่น้ำนะเนี่ย ขอให้มีเนื้อเปื่อยอีกนิดนึง แป๊บนึง เป็นเม็ดกรุบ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 อยู่ <laughs> ทำได้ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ไปหาซื้อตัวนี้มานะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นตัวเจลาตินเนี่ยนะคะ ที่เขาไว้ทำแยมนะคะ หรือว่า syltetøy ยี่ห้อไหนก็ได้เลย นี่ก็จะกวนเข้าไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่ผงนี้เข้าไป อันนี้ก็ประมาณ 1 โล อันนี้เขาจะมีขนาดไว้อยู่นะคะ ว่าห่อนี้เขาทำได้ 2 กิโล นี่ก็ใส่ผงลงไป บลูเบอรี่นี่ก็อร่อย ก็ใส่ผงลงไปอีกนิดหน่อย แล้วก็คน ผงนี้นะจ๊ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ทำเองได้ที่บ้าน ทีนี้นี่ก็จะปิดไฟ ต้มอีกนิดหน่อย ใกล้แล้ว โอ้โห กลิ่นออกหอมเลยอ่ะ หอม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  ตัวนี้นะคะก็จะทำให้มันเป็นเจลนะคะ ให้มันจับตัวกันนะคะ เวลาเขาเย็นแล้วแช่ตู้แล้วเขาก็จะจับตัวเป็นเจลอร่อยเลยทีเดียว เดี๋ยวมาอวด อันนี้คือผงงานของครั้งที่แล้วนะคะ อร่อยมากเลยเนี่ยค่ะเวลาเราใส่ผง syltetøy ลงไปนะคะ มันก็จะได้เป็นเจลออกมาแบบนี้ ตัวนี้ทานอร่อยมาก แล้วรสชาติอร่อย มีเนื้อ นี่ยังชอบ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ ปิดไฟนะคะ แล้วนี่จะใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลก็ใส่ตาม ความชอบของเรานะคะ ว่าชอบหวานชอบอะไรเท่าไหร่ ชิมก่อน ว่าเพราะว่าผลไม้แต่ละตัวเนี่ย เขาจะรสชาติไม่เหมือนกันนะ ก็ จะใส่ลงไปนิดหน่อย นี่จะค่อยๆใส่น้ำตาลและชิมไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้ความหวานที่ พอดี กับ ที่เราต้องการ พอเราปิดไฟเราก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คน <laughs> Jeg liker det, vet du. I dag jeg akkurat gå og plukke blåbær. Så lage selv, det er bra. Det er god også. Sånn. Kose meg veldig mye. ก็อันนี้ก็จะชิมอีกหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ สีสวยมากเลยบลูเบอรี่ ใส่น้ำตาลอีกหน่อย ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชิมรส เอาตามที่เรา ชอบ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ชิมรส ค่อยๆคน Erik, liker du det? Liker du blåbær? Syltetøy? ว้าว นี่จะไม่ค่อยชอบให้มันหวานมากนะคะ ก็จะชอบเปรี้ยวอมหวาน อร่อย <laughs> อร่อยมากเลย ทานเป็นของหวานได้เลยนะคะเนี่ย บลูเบอรี่ทำง่าย พอแล้วค่ะ ทีเนี้ยอร่อยเลยพอดี ไม่หวานจนเกินไป นี่ชอบให้มันออกเปรี้ยวๆอร่อยอ่ะ <laughs> อันนี้จะออกเป็นเปรี้ยวอมหวาน ถ้าใครอยากให้มันหวานอีกหน่อย เราก็สามารถเติมน้ำตาลออกไปได้เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะชอบนะคะ แต่นี้รู้สึกว่านี้เพียงพอละ นะคะอันนี้รู้สึกว่ามันอร่อยแล้วของนี้ เปรี้ยวอมหวานกำลังดีนะคะ ที่บอกว่าผลไม้บลูเบอรี่นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเข้าป่าไปเก็บก็อยากให้ไปเก็บมาไว้รับประทานนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงสุขภาพได้ดีมากต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยให้เราห่างไกลมะเร็งได้ด้วย ผิวพรรณสวยงาม ทานบ่อยๆหน้าตาเรานะคะ ผิวพรรณก็จะอ่อนเยาว์นะคะ ผิวก็จะอ่อนเยาว์ดูเด็กลงเด็กลงแล้วสุขภาพก็แข็งแรงนะคะทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ร่างกายแข็งแรงเลย โอ้ยอร่อยมากเลย โอ้โหชิมแบบ นี่ชิมแบบสุดยอดเลย ต้องบอกว่าทำเองอร่อยมากนะคะ ต้องบอกว่ารสชาติแบบบลูเบอรี่ป่านี้สุดยอด หอมมาก หอมบลูเบอรี่มากนะคะ แล้วก็ทำเองก็ไม่มีวัตถุกันเสียด้วยนะคะ ปลอดภัยนะคะ หายห่วงแล้วก็ได้อาหารที่อร่อยอร่อยด้วยนะคะ วันนี้ก็ ใครอยากทำนะคะบลูเบอรี่เก็บไว้ได้ง่ายๆนะคะ นี่ทานบลูเบอรี่จนปากเขียวหมดแล้ว <laughs> อร่อยมากค่ะ อร่อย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  ไปแล้วนะ นะคะ ทีนี้นี่ก็จะปล่อยให้เขาเย็น พอเขาเย็นเสร็จแล้วนี่ก็จะเก็บใส่กระปุกนะคะ แบบนี้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้รับประทาน แล้วก็นี้บางทีนี่ก็เอาตัวเนี้ยเขามาทานกับอาหาร บางทีนี้ก็ตักตัวนี้ใส่แก้วนะคะ เอามาทานเล่นๆนะคะ เพราะตัวนี้ก็จะเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากนะคะ ก็เอามาทานกับอาหารได้เลยทานกับไอศครีม ได้ทานกับเนื้อสัตว์ได้ อร่อย อร่อยมาก ฝากไว้นะคะที่บลูเบอรี่ ไปแล้ว เดี๋ยววันว่างๆนี้ก็จะไปเก็บมาอีกนะคะ แล้วก็ทำทานเองได้ง่าย ๆนะคะ ประหยัดด้วย ดีต่อสุขภาพได้รสชาติที่อร่อย เจอกันใหม่นะจ๊ะ